ดิฉันนางจันยาบริบูรณ์พนากรประสานงานตำบลเปลี่ยน วันนี้ลงมาตรวจสอบโครงการกลุ่มอาชีพทำยาสูบที่เสนอของงบเงินกู้กองทุนบทบาทสตรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกัญญามีคำหัวหน้าคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเปียนค่ะ มาพร้อมทีมงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัฒนาหน่วยทองเอ่อประธานกลุ่มปลูกยาสูบค่ะ แล้วก็มีเอ่อกำสมาชิกสองคนค่ะ นี่นาง
นางสรินทาอ่อนหวาน สวัสดีค่ะ นางวิไลพรหน่วยทองค่ะ ขั้นตอนการปลูกยาสูบทำปันปรือคะ เตรียมพื้นที่ฉีดยา หาไข่ผี แล้วก็ คุณลุง การปลูกการองพร้อมด้วยขี้ไก่ แล้วก็ปลูก
เรา เอามาบุ้มบุ้มส่งคืนหรือสามคืนแล้วแต่ความต้องการของพ่อค้าเขาเอาเมาว่าเอาไม่เมา ถ้าเขาเมาวันก็เอาส่งสามคืนถ้าเขาว่าเอาอย่าเรื่องก็คือส่งคืนหรือคืนเดียว
แล้วก็ ว่า
อ่า ว่านกับว่านเกลือน
เราตากกี่แดดนะ
ตาส่งเดช
ก็
ตาส่งเดชตึงกับผับใส่ถุงโสมค่ายได้เลย
ในรอบปีที่ได้กำอ่าต้นทุนเท่าไรกำไรเท่าไรอะคะ
ต้นทุนก็ประมาณห้าหมื่นค่ะ ซึ่งก็กำไรก็ประมาณหกหกถึงห้าหมื่นห้าถึงหกหมื่น
แล้วแต่ ราคายาสูบไหมคะ
ค่ะ
เราปลูกไว้เท่าไรคะ
เออไม่ใช่แม่
ตกไว้ไหม อ่ารู้ใช่ไหมว่าต้องปลูกเดือน
เลย
ที่หมอทำนักนะคะ
วัสดุที่ต้องซื้อมีอะไรบ้างคะ
มีมีแพงกับ เอ่อมูลสัตว์แล้วก็ปุ๋ย เป็ด แล้วก็ เอ่อเครื่องเครื่องปั๊มน้ำ
แต่ก่อนกู
สาม สามราย
ซึ่งในนี้ที่กูต่างนี่ต้องเพิ่มเพิ่มอีกกี่รายคะ
เพิ่มอีกสามรายเป็นหกราย
ซึ่งวัสดุที่ว่ามีอยู่ก่อนแล้วมีอะไรมั่งแล้วคะ
ก็มีมีแพงบางส่วน แล้วก็เครื่อง เครื่องฟันยาแล้วก็ เตบน้ำ ที่ต้องซื้อเพิ่ม
แต่ละวันนั้นได้ประมาณกี่แท่งอะผลิตได้
ประมาณสองร้อยแท่ง แต่ละเจ้า
ปะแต่ละเช้าซึ่งว่าคิดเป็นโลเองประมาณกี่โลอะ
ก็ถ้าสองร้อยแท่งก็เป็นเป็นแห้งก็ประมาณสิบห้าโลต่อเช้า